คือตอดีแหละ หัวน้ำก็เต็มดีเด้อ ฮังน้อยก็ซ่างมันครับ คันหัวน้ำงามปานนี้
เสียขาดแล้วบ่
<laughs> งามงามครับ มาแล้ว บู๊ย
สุดยอด
สุดยอดมิ้มแล้วครับบัดนี้ สุดยอดมิ้มแบบนี้ เบิ่งครับ งามคัก อุ้ย ปานนางสาวไทยครับ
สุดยอดเลยวะ
เบิ่งครับ อุ้ย
งางเอาโอ้ มื้อนั้นบ่แม่นบ่ มีแม่นอยู่เนาะ
แม่นแหละ มันเฮ็ดน้ำดีคือกัน ใหญ่คือกันพร้อม แม่ใหญ่ สุดยอดอีหลีครับ งามโพด สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กับช่องชมทุ่ง Channel ครับผม มื้อนี้พากันมาหาเลาะมิ้มอีกแล้วครับ หลังจากเอางัวเข้าคอกแล้วก็มาหาแนวของหวานไปกินแลงครับ พอดีผมเห็นมิ้มไว้ฮังหนึ่ง อยู่ในป่าครับ ในป่าพุ้น ไปเลี้ยงงัวมาอยู่ในป่า อันนี้พ่อลาวกำลังหาอีก เผื่อมีนำข้างทาง แต่ว่านี่เป็นตามีอยู่ครับแถวนี้
เคยมีเด้
มันเคยมีครับเพิ่นว่า นี่ครับ แถวนี้ผมบ่ได้ส่องเบิ่ง เห็นฮังหนึ่งไว้ในบุญ ย่างเลาะหามันนี่ ได้มีบ่ เอาหาเบิ่งช่องนี้ครับ ก่อนที่เข้าไปป่าเฮา
บ่ บ่มีหำ
เต้
หำกล้วย
เพิ่นเห็นแล้วครับ
มีหำกล้วยนี่เนาะ
มีหำงัว หำควาย เต้
อยู่นั่น
วันนั้น
ปุดอยู่นั่น
โอ้ มาอีกแล้วครับ หรือมันเพิ่งอยู่
โอ้ อยู่เด้อ
เอ๊ะ เฮ็ดเบิ่งกันนะ ได้ตื่มกัน บ่แม่นฮังที่เฮาเบิ่งไว้ครับ ย่างมาทางนี้ส่องเบิ่งพอดี หมานเลย บ่แม่นเพิ่งมาอยู่ ตัดเอาเลยบ่
อันนี้ล้นจังเลย
นี่ครับ อุปกรณ์เฮาก็มี แนวตัดแต่งกิ่ง ตัดกิ่งไม้ มีด แล้วก็กระต่าครับ บักพร้าวครับ กาบบักพร้าว มื้อนี้ใส่แบบกาบบักพร้าวครับ <laughs> เอามาส่ำนี้นะครับ ว่าสิมาเอามิ้มฮังเดียว เลี้ยวมาหน่อย มาพ้อฮังนี้พอดี ทางเฮาย่างมา
ควรบ่
นี่บ่ แต่เก่าบักบวบแห้งแล้วควรดี จ้างคนไปคนมาคนก็บ่เห็นว่ะ แปลกเลยเนาะ หรือมันฮังน้อยเขาบ่เอา
เฮ้ย เขาบ่เห็น
น้อยบ่ใหญ่เขาเอาเบิดเด้ดิ
เขาเอาเบิด
เขาบ่เหลือไว้ครับ อู้ น้ำ หัวน้ำกลมดีอยู่ ลุ้นนำกันครับ สิมีน้ำบ่นาง นี่ก็ต้นเดือนพฤษภา
ที่เขามีแถวนี้ห้างใหญ่จ้ะ
นี่ ต้นเดือนพฤษภา สิมีน้ำ
โอ้ น้ำเต็มหมดดอก
แต่ว่าฝนก็บ่ตกใส่เลยครับ คือสิมีน้ำอยู่หรือมั้ง ฝนบ่ได้ตกเลยครับทางนี้ ทางเสลภูมิร้อยเอ็ด ฝนบ่ได้มาจักเทื่ออยู่ครับ สิมีน้ำบ่ มิ้ม แต่เก่ากันฝนตกใส่มันสิบ่มีน้ำครับ นี่ฝนบ่ได้ตกใส่มันสิมีน้ำบ่ รอลุ้นนำกัน เป็นฮ่องนี่ครับ ฮ่องน้ำ คือตอเอดีแท้ หัวน้ำก็เต็มดีเด้อ ฮังน้อยก็จ้างมันครับ อันหัวน้ำงามปานนี้
เสียขาดแล้วบ่
งามงามครับ แตกแล้ว
งามดีอยู่
งามดีเนาะ ง่วนก็บ่มีแม่นบ่
ง่วนมีหน่อย
ดีครับ
บ่คือเฮาเอา
ไปเอาอยู่หนองพุ่น ไม้พุ่น น้ำบ่ดีครับ ป๊าด
มิ้มหอม
ครับ
ว่าน้ำเต็ม
งามดี
หน่อย
ผึ้งสร้างดีเนาะ มันสิใหญ่อยู่บ่ ผึ้งสร้าง งามเลยครับ ปานผู้สาวส่ำน้อยไปแล้ว
ไป
เบิ่งกะต่ากับฮังมิ้มนะครับ <laughs> โอ้ กะต่ากับฮังมิ้มแหม
เออ นี่แหละยังสม
<laughs> แต่เกี่ยวกะต่าลอยมา ฮังมิ้มใหญ่กว่ากะต่าครับ อันนี้เอากะต่าใหญ่มาพุ่นครับ เบิ่งฮังมิ้มอยู่หลืบมัน หมานมาแล้วครับฮังหนึ่ง
ไปหาอีก
ไปเอาฮังนั่น นี่ไปเอาฮังผมเบิ่งไว้ครับ มาเลี้ยงงัวพ่อพอดี นี่ครับ อยู่ในป่านี่ <laughs> ฮังนี่ย่างมาพ้อพอดี ตัวของน้ำดีครับ ฮังน้อยน้ำดี
ใช่นี่
ใครอยู่ครับ
ใช่นี่น้ำดีปะ
แถวนี้น้ำดีเนาะ ตอนนี้ไปหาอยู่หนองทางปุ่นมันมีแต่ง่วนครับ
ทั้งที่บ่ได้หา
มันหก นี่ครับ ให้เพิ่นส่องเบิ่งก่อนครับ
ปลาปล่อยใช่ไหม
<laughs> อยู่ใกล้กันอยู่บ่
ไม่ อยู่ใกล้ๆ กันจ้ะ
หากันก็อยู่ต้นเดียวกันนี่
คนหายเลย
บ่แม่นเขามากองเขาบ่ คนเปิดหาอยู่ดิ
ที่ไปหามันอยู่ใกล้กัน
ให้คนเปิดหาอยู่ครับ
เพราะมันตามที่
ไปครับ ไปต่อเฮา <laughs> ไปอยากหัว ย่างมาพ้อพอดี ฮังน้อยๆ ฮังน้อยๆ แต่ว่าน้ำมันดีนะครับ มือ หัวน้ำเต็มเลยครับ หาส่องเบิ่งครับ ป่าน้ำ อยู่นำป่าไม้ยลาบจังซี่นะครับ หกเลยครับเนี่ย แถวนี้ นี่สิบด
ไปข้อไปวาง
อ่านต้านอินตีนอยู่บ่
พวกคุณบ่
นี่ลงนี่ก็ได้ เพราะว่าหัวมันโผล่มานี่อยู่ ทั้งสั่นบ่มี
อยู่
อหย่างนั้น มันมิ่มหรือหยัง บ่แม่น นั่นแหละ ต้องเบิ่งแหน่ว่าหาได้เพิ่ม เพื่อมีครับ หกโพดครับ ขี้คร้านหม่นหา ลงพี้ก็ได้บ่พี่ พี่ลงพี้ นี่ผมเห็นอยู่ในนี่ครับ พอดีเอางัวมาเลี้ยง ก็เลยส่องเบิ่ง บ่ได้ย่างหา ทางนี้ก็สิเป็นตามีแบบ
ไปลงเถอะ
นั่นแหละ ลงหั่นล่ะ
นี่บ่มีน้ำ
บ่มี มันแห้งเบิดแล้ว
เออ มันเกี่ยวหยัง เกี่ยว
ไปครับ เดี๋ยวฮังเฮาเบิ่งไว้ ฮังใหญ่กว่าฮังนั่นอยู่ บ่มีน้ำเลยนี่ แห้ง คันงัวบ่ลงมาก็บ่รู้ว่ามันบ่มีน้ำ
มันแห้งแต่ช่วงกูว่าเกี่ยวหยังอยู่ โอ้ นี่เกี่ยวหยัง มากินผักบุ้งอยู่
เออ บ่ไปไสเลย นี่ครับ ฮอยงัวเฮามา ถางผักบุ้งแปนเติดเลย ผมย่างมานี่พอดี
เป็นห้องน้ำ
ย่างมาพ้อพอดี พุ้น เหลี่ยมมงๆ เนี่ยครับ แถวนี้เฮาเคยมาเอาฮังหนึ่งครับ ฮังใหญ่จังซี่แหละ หรือสิแม่นอันเก่ามันพุ้นนี่ครับ ฮะ นี่แหละครับ นี่ เฮาเคยเอาอยู่แถวนี้ครับ น่าจะเอาแล้วมันมาสร้างนี่อีก เอาไปบ่แม่น 2 อาทิตย์หนึ่งบ่ นี่ รอบนั้นเฮามาเอาอยู่นี่ครับ อยู่ฝั่งทางพุ้น นี่ พอดีมันน่าจะบินมาอยู่นี่ แม่นแหละ ยังอยู่ตรงข้ามกันพอดี
แม่นครับ
ซุ้มเก่า
แม่น แม่น แม่น
<laughs> มันบ่หนีเลยครับ
นั่นกูมานี่แหละ นี่กูมาหมุนเข้าไปนี่
ก็มื้อนั้นเฮาเอาอยู่นี่ครับ ฮังใหญ่ บัดนี้นี่ เอามันแล้วมันก็สิมาเฮ็ดอยู่ข้างกัน
ตามช่องมัน
เฮ็ดอยู่ข้างกัน
เข้าทางไหนเดียวได้ เข้ากันได้บ่
เอานี่ก็ได้ แต่ว่ามันสิเป็นโนนบ่หรือหยัง ไหม้ป่าซะล่ะ
เข้าทางพุ้นได้บ่
เออ ได้อยู่ ทางพี้มันหก
ทางนี้มัน
พัดออกไง
เดี๋ยวมันควร
ไม่ยังใหม่ มีแต่น้ำเลย คิวเด้
มือกู มือกู
คิวก็ยังน้ำมันเนี่ย ฮังใหญ่ๆ ครับ น้ำสิเป็นจั่งใด คือเป็นแบนๆ หัวน้ำเป็นแบนๆ ให้เพิ่นถางป่าก่อนครับ ถางทางเข้าก่อน หัวน้ำเป็นแบนๆ สิมีน้ำบ่ครับ เมื่อนั้นเขามาเอามันก็ใหญ่ดีเนาะ ฮังเดียว งง มึงครับ ฝนบ่ได้ตกค้ำกัน น้ำดีก็ยังฮังแรกว่านั่นกัน โอ้ย สบายเลยครับ ฮังใหญ่จังซี่
มันบ่ควร
มันบ่ควรบ่
เปียก
มันบ่นั่น มันบ่เป็นฝอยเนาะ อู้ เอาเนี่ย ในป่าบ่มีลมเลยครับ
ทุกมื้อ
ฮะ บ่แม่นพอ 2 อาทิตย์ไป พอเลยดิเนาะ
เอาเกี่ยวหญ้าไปงัวแม่ดิ อีโบดบ่ อีโบด
แม่น
อีโบด
เขาบ่ได้มาเกี่ยวหญ้า
เอาตอนเขาเอาฮังใหญ่อยู่นี่นะ เอาหมด
<laughs> เฮ็ดหยังเนาะครับ ตายได้หนีบ มันบ่เป็นฝอยบ่ บ่สีกันมันเป็นฝอย เอามาเกี่ยวหญ้าไว้ให้งัวกินซื่อๆ ช่วงนี้ ให้เพิ่นเฮ็ดฝอยก่อนครับ <laughs> ใช้แบบใหม่ครับ บ่ได้ใช้ยาสูบครับ
เมายาติ
เพิ่นเมายาครับ มีคนคอมเมนต์ครับ บอกว่าให้ใช้แบบอื่นครับ ใช้ยาสูบมันอันตรายครับ ก็เลยเปลี่ยนแบบ พอดีเอาบักพร้าว กาบบักพร้าวมาครับ อู้ งามอยู่นี่ ลาดปูนอยู่ ผึ้งงานพวกนี้นี่ ได้ย้อนอยู่ครับ เฮ็ดน้ำดีอยู่ เพราะฮังแรกที่เคยเอาก็ดีครับ
โอ้
ปุ้ย ฮังนี่แหม
ใหญ่ๆ
เนี่ย คักอีหลีครับ
จับไปว่า
ฮังเดียว รู้เรื่องเลยนี่ ดูเด้อ ดูเด้อ มาแล้ว ปุ้ย
สุดยอด
สุดยอดมิ้มแล้วครับวันนี้ สุดยอดมิ้มแบบนี้ เป็นไงครับ งามคัก อุ้ย ปานนางสาวไทยครับ
สุดยอดเลยว่ะ
เบิ่งไงครับ อุ้ย
งางเอาโอ้ มื้อนั้นบ่แม่นบ่ นี่แม่นเด้เนาะ
แม่นแหละ มันเฮ็ดน้ำดีคือกัน ใหญ่คือกันพร้อม แม่ใหญ่ สุดยอดอีหลีครับ งามโพด แตกแล้วครับ แตกแล้ว งามแฮง งามแฮงครับ มื้อนี้ครับ
บ่เข้า
ม่วนก็บ่ค่อยมีเลยเนาะ
ทางนี้ อุ้ย ลงทางปุ่นมี
สุดยอดมิ้มก็แม่นทางนี้นะครับ
ไปเฮ็ดทางใหม่ครับ
ไปเฮ็ดอีกอีหละ คันเฮ็ดทางงามปานนี้ อุ้ย สมกับกระต่ายอยู่ครับ ทางนี้ กระต่ายใหญ่เฮา นี่ กระต่ายใหญ่ ขึ้น งามแฮงครับ ปานนางสาวไทย ตะวันซ้อนครับฮังนี่
คันบ่มีงัววางนี่ คันบ่มีงัวนะ
มันแล้วแต่ป่าหั่นบ่
แล้วแต่ดอน ไปเต่า
ไม้นี่งามครับ มิ้ม
มันไปเต่า
เบิ่งครับ บู๊ย สุดยอดอีหลีครับ เบิ่งครับ ลาดปูนเต็มเบิดสู่ฮู น้ำ คันมันปิดฝาแปลว่าน้ำเต็มฮูเบิดครับ งามงาม งามอีหลี โอ้ย
ไปเต่าอยู่
ถือเอา ถือเอาพ่อ บ่ต้องพับดอก มันบ่งาม พับ <laughs> เอาไปอ้างคนก่อน <laughs> เอาไปคนอยู่บ้านเบิ่งครับ อ้างงามปานนี้ ไปเฮ็ดอีกล่ะ ครับ แตก
ตัดออกหมด
บ่ต้องตัดดอก ไปถือ งามงามงาม
ดี น้ำเนาะ
ลิน้ำออกกันครับ งามแฮง อู้ย คันได้ส่ำนี้ สามฮังนี่บ่เต็มขวดบ่นี่ ไปหาอยู่หม่องหนองนั่น
มันบ่ใส่เด้เนาะ บ่ใส่ บ่ใส่งวด
แม่น ไปหาอยู่หนองนั่น สามฮังบ่ได้คั่นเลยครับ
หนองนี่เป็นตาหา เป็นตาหาอยู่
เก็บกินเบิด เอาเป็นของหวานเบิดเลยครับ บ่ได้บีบน้ำไว้เลย น้ำน้อยหลาย อันนี้เป็นงาม
ดอนนี่งาม
มันเป็นน้ำหมายอยู่เนี่ยครับ เป็นน้ำป่า ป่านั่นนี่ มีแต่ฮังใหม่ๆ บัดบ่มีน้ำ มีแต่ง่วนมัน ไป ออกไปครับ ฝนก็สิตกแล้ว
ฟ้าฮ้องครึมๆ
ทำท่า ไป ถือไปเลย ทำท่าว่าสิตกอยู่นี่ 3-4 มื้อบ่ตกจักเทื่อครับ
มันอยู่ใกล้กันบ่ บ่อ่านตามจากฮัง
เห็นอีกฮังเนี่ยใครเนาะ
ฮังนี้บ่ส่องเบิ่งบ่
ฮะ ส่องอยู่ บ่ได้เบิ่งละเอียด ไปครับ หาอีกก่อนครับ
จังซี่มันมีตัว
เพื่อได้ตื่มกัน
นี่กำฮังกำกันก็คือ ตัวนี้เลยเนาะ มันก็ดีเฮาอีก
ดีอยู่เด้ กัน
ตอกอีก
กันสิเห็นก็เห็นง่ายๆครับ อันนี้มาส่องเบิ่งงัวมันอยู่หน้าพอดี
ส่วนมากอยู่จังซี่
อยู่ระดับสายตาพอดีมันก็ง่าย
นี่มันเป็นนี่
คันเป็นจังซี่เป็นตาหาเด้เนาะ มาเดี๋ยวถือไว้ให้
นี่ตัว
นั่นมีด เบิ่งครับ อุ้ย เบิ่งครับ งามอีหลีดิ เบิ่งน้ำครับ เบิ่งเต็ม คันเอาไว้อีกจักหน่อยมันก็สิเฮ็ดปิดมาเบิด ลาดปูนมาเบิด เบิ่งครับ แถวนี้ลาดเบิดแล้ว สุดยอดงาม ฮังนี่ ผ่านผ่านครับ ดอนนี่ มิ้มป่านี่ มิ้มป่านี่นี่ ได้ย้อนอยู่ครับ
น้ำมันดี
ไปครับ เดี๋ยวให้เพิ่นหาส่องเบิ่งอีกก่อนครับ เพิ่นเห็นน้ำมันดีครับ เพิ่นหาอีกจักหน่อยครับ เดี๋ยวจะมาเบิ่งนำกันใหม่ครับ ว่าสิเห็นอีกบ่ ก็สิหาเลาะไปนี่ครับ เบิ่งดอนนี่แล้วก็สิไว้ทางเมือหมดแล้วครับ ทีแรกว่าสิมาเอาแต่ฮังนี่นะครับ พอดีย่างมาพ้อฮังนี่พอดี ไปครับ ให้เพิ่นหาก่อนครับ เดี๋ยวจะมาเบิ่งนำกันใหม่ มาครับ พ้อแล้ว พ้อแล้ว กำลังสิย่างกลับบ้าน ส่องเบิ่งฮังนกพอดี พุ้น มีแต่ฮังนกครับ ฮังนกกระจาบ พุ้น มิ้มฮังน้อยๆ ว่าซั่นครับ <laughs> แต่พุ้นครับ
ไป
อยู่ในป่ายกับฮังนก
ฟันจองมา
เอ้า
ฟันจองมาเบิ่ง เดี๋ยวกูขึ้นไป
เออครับ ฟันงาบ่มีฮังนกเลยเหรอ
โอ้ย สิฟันจังได๋ ฟันลงกัน
เอาฮังนกครับ พุ้น หลายครับ แต่กี้บ่ค่อยมีเด้ฮังนกอันนี้ สิมีบางต้นอันนี้เฮ็ดไปเบิดครับ
สิฟันจังได๋
นั่นล่ะฟันโลด
ลงนำกัน
ลงโลด
มา มาพี่เถอะ
นี่ครับ มิ้มน้อย คืออุเปาะไอแปะดีเด้ มา
มันยื้อได้ใช้นี่กูเลย มันก็มีลูก
ฮะ มันมีลูกเด้นก
มีเสียงนก
แม่นบ่ นั่นไปฟันงานั่น เออ มันยังบ่ถืกฮังนก เลือกฟันกันครับ เออ ยังบ่มีฮังนก นั่นล่ะ เอาคือตะเปาะดิ แตกออกไปแล้ว คุณ
ติดกันแล้ว
บ่ติด
มันเป็นผาก
ปากมันก็สิหลุดอยู่จ้ะ คุณครับ นี่ โอ้ มีน้ำอยู่ด้วยล่ะ
นี่
เอาว่าบ่ มีน้ำอยู่ครับ
ขาดละ ขาดละ
ขาดตัวมันถือกันนะ ตกมาแล้ว โอ้ เฒ่าแล้ว
ถิ่มลงบ่
อะ
ถิ่มลง ลง
เอ้ย
ถิ่มใส่เพียงได้บ่กันนะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นสิลง
ได้ปะ
เดี๋ยวถึงบ่
เอาโหลดทีมา ครับ ทีมาเลย
จับตัว
เลย
เอา ปึ๊บ
เอามีน้ำอยู่ครับ ย่างทางสิกลับบ้านพอดี
ของวัว
เอา ก็มีน้ำอยู่เด้ล่ะเนาะ แปลกดิ
ทางนี้มีน้ำ
น้ำดีอยู่ครับทางนี้ <laughs> พอได้ไปกินกับข้าวครับทางนี้ มีด่างมัน มิ้ม นี่จังเอิ้นมิ้มหำงัว
หำวัว
ครับ ฮังนกยังอยู่คือเก่านะครับ บ่ได้ตัด ที่แรกว่าจะตัดลงเบิด มันมีง่าแยกอยู่ เอาไปเติมกัน พอได้กิน เป็นของหวานอันนี้
หลังเบิดกินนะ
เอามาใส่กันแล้วยังงาม เอ้ย ลมมาแล้วเว้ย ฝนสิตกบ่ ทางเพิ่นเพิ่นเผา สิเฮ็ดนาอีกแล้วครับ
บ่มีง่วนเลยล่ะบ้างเนาะ
ขนาดมิ้มน้อยยังบ่มีง่วนเนาะ
แต่ควัดบ่แข็ง
ค้อนใหญ่กว่า
ค้อนใหญ่ ค้อนใหญ่
ค้อนใหญ่กว่าฮังครับ
ลูกมิ้ม ลูกมิ้ม
โอ้ย ได้เติมกันสามฮังครับ พอแล้ว ค่ำแล้วครับ ส่วนค่ำแล้ว
ครับ เดี๋ยวกลับบ้านแล้ว
เก็บนี่ขึ้นในเบิ่งครับ เพิ่นมาเฮ็ดปืน ไปครับ กลับบ้านมัน ลมมาก็ยังฝนนี่ตกนี่ครับ กลับบ้านครับ มันสิเปียก นี่บ่ย่างไปเบิ่งป่าขอนทางนี้ ต้องเบิ่งทางป่าเขา พอดีนี่ครับ ย่างออกไปนี่ก็ไปเอารถพอดีครับ บ่มีป่าแล้วครับ มีแต่ยูคา บ่มีหม่องหาแล้วครับ ครับ คลิปนี้ก็ได้สามฮังเลยครับ หมานอยู่ครับ เห็นไว้ฮังหนึ่ง มาเลี้ยงงัวเบิ่งไว้ฮังหนึ่งครับ เห็นว่าสิมาเอาฮังหนึ่ง บัดนี้ย่างมาพ้ออีกสองฮังก็เลยเป็นสามฮังครับ หมานอยู่ครับ มีแต่หัวน้ำนี่ดีเลยครับ มีแต่ฮังงามๆ น้ำเต็มทุกฮังเลยครับ ครับ คลิปนี้มีส่ำนี้แหละครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ ฝนมาแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ